เด็กๆดูนะคะ อุปกรณ์ในการที่เราจะทำกระทงกระดาษนะคะ อยู่ที่เด็กๆจินตนาการนะลูกนะ อย่างเช่นเรามีกระดาษสีใช่ไหมคะ เราก็เอากระดาษสีมาค่ะ ตัดแนวยาวนะคะ แล้วเรามาก็พับนะคะ ทีนี้เด็กๆบ้านใครมี ลังกระดาษหรือว่าเป็นเศษกระดาษที่เหลือใช้นะคะ เด็กๆสามารถตัดมาเป็นวงกลม แล้วนำมาวางซ้อนๆกันนะคะ เราก็จะได้ กระทงและตรงฐาน แบบนะคะ เด็กๆต้องมีแบบด้วยนะคะ ดินสอในการร่างแบบกรรไกรเด็กคะเมื่อเด็กๆได้กระดาษแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนำกระดาษมาพับครึ่งนะคะ พยายามตรงปลายนั้นให้เท่ากัน ดูตามแบบนะคะ เสร็จแล้วเราก็รีดตรงมุมที่เราพับนะคะ ให้เป็นรอย เราก็จะได้หนึ่งทบ จากนั้นก็พับอีกหนึ่งทบ ให้ปลายนั้นเสมอกัน อ่า ได้แล้วหนึ่งทบ อ่ะ อีกหนึ่งทบ พับ เราจะได้ทั้งหมดสามทบใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเด็กๆมีแบบใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลองวาดแบบกลีบบัวนำมาวางบนกระดาษที่เราพับไว้นะคะ ร่างตามรูปเลยค่ะ พอเราวาดตามรูปเสร็จแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะว่า ที่เราวาดเราก็จะเป็นคล้ายๆอะไรคะกลีบบัวนะคะ จากนั้นเราก็นำกรรไกรมาตัด ตามแบบที่เราวาดไว้ค่ะ เด็กๆต้องระวังเรื่องการตัดด้วยนะคะ พยายามตัดให้ตรงรอยที่เราวาดไว้ กลีบของกระทงเราจะได้ไม่เสีย เวลาตัดต้องระวังนิดนึงค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นกลีบหลายๆกลีบเลยเด็กๆดูนะคะ สวยงามไหมคะ หลังจากนั้นเมื่อเด็กๆได้เป็นกลีบแล้วนะคะ ให้เด็กๆเอาดินสอมาดัดกลีบค่ะ เพื่อให้กลีบนั้นโค้ง เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ในการประดิษฐ์กระทงแบบง่ายๆจากกระดาษนะคะ จากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆนำกาวมานะคะ ทาให้รอบๆพื้นนะคะ ของกระทงที่เราจะนำมาประกอบนะคะ แล้วก็นำมาวางซ้อนกัน ทาให้ทั่วก่อนนะคะ เพื่อความแน่นหนา จากนั้นเรานำอีกชิ้นหนึ่งมาวางได้เลยค่ะ อ่า แล้วกดลงไป พอกดเสร็จเราทากาวอีกหนึ่ง แล้วเราก็นำอีกชิ้นหนึ่งมาวางทับได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะได้ฐานที่ทำกระทงนะคะ เด็กๆก็นำกลีบนะคะ ที่เราตัดเรียบร้อยมาแปะที่ฐานเลยค่ะ อยู่ที่จินตนาการของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆอยากจะให้กระทงของเราเป็นรูปร่างในลักษณะแบบไหน จะเป็นบัวตูมหรือจะเป็นบัวบานค่ะ ดูนะคะ เรานำกลีบต่อไปนะคะเพื่อที่จะมาติดสับหว่างของกระทงเรา การสับหว่างเด็กๆต้องดูนะคะว่า กระทงของเราช่องช่องว่างที่เราจะสับหว่างนั้นตรงกันหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ติดมาเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาติดชั้นต่อไปเลยค่ะ ในการติดอยู่ที่จินตนาการของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆจะให้ดอกบัวของเรามีรูปร่างบานหรือตูมอยู่ที่การดัดกลีบของเรานะคะ อ่าเหลือคลิปสุดท้าย หลังจากนั้นนะคะเด็กๆให้นำกระดาษนะคะมาตัดเป็นกลมๆอีกหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็ทากาวรอบๆนะคะเพื่อที่เราจะมาติดตัวกระทงด้านในนะคะ เมื่อเราทารอบแล้วนะคะเราก็นำตรงวงกลมนะคะมาติดด้านในเลยค่ะ เพื่อความสวยงาม จากนั้นนะคะเด็กๆสามารถหาธูปหาเทียนนะคะนำมาประดิษฐ์ตกแต่งได้นี่คือผลงานค่ะเด็กเห็นไหมคะ โอเคสวยงามไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเด็กๆสามารถหาเศษกระดาษนะคะที่เราสามารถนำมาประดิษฐ์ตกแต่งหรือนำมาดัดแปลงได้นะคะในการประดิษฐ์กระทงต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบลักษณะแบบใดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ